ทีนี้ก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขาดอะไรแล้วเขาเราก็ไปใส่ที่หลังด้วยครับ ครับผมน้ำตาลขาว ใส่ไป สองช้อนครึ่งนะครับนะครับผม ใครชอบหวานเนี่ยใส่เยอะด้วยพี่น้องนะครับ อืม ตามด้วยน้ำมะนาวด้วยครับผมน้ำมะนาวผมใส่แค่น้ำปลาชูรสน้ำตาลแค่นี้นะครับผม อืม นี่ ได้แล้วนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลา หนึ่งหยดอาจจะไม่พอเดี๋ยวเราตำเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวให้เราไปใส่ที่หลังก็ได้นะครับผม จะได้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกกะปิกันเลยนะครับเครื่องเราพร้อมแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรา ตำน้ำพริกกะปิกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กะปิก่อนก็แล้วแต่ผมจะใส่นิดนึงนะครับผมนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าทำไมถึงต้องใส่น้ำปลากะปิก็ก็เค็มแล้วนะครับผมพร้อมกันเลยพี่น้องนะครับผม นี่ก็ผักของเราจะประมาณนี้นะครับผม ผักนี่ด้วยนะผักสดนะครับผม ใบใบกระเจี๊ยบเดี๋ยวเราไข่ทอดไข่เจียวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกะปิกันเลยนะครับผมรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมากลับกันเลยนะครับ กลับอีกข้างหนึ่งเพื่อให้มันสุกนะครับผม นะครับรอสักครู่ครับ ตอนนี้ไข่เรานะครับผม ประมาณนี้ด้วยพี่น้อง แล้วก็ตีๆให้มันเข้ากันนะครับผม แค่นี้นะครับผมนะครับ ทอดไข่ เราจะทอดแบบไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ เราก็มาใส่ชะอมเลยนะครับผม เบ็ดใส่แบบอัธยาศัยประมาณนี้นะครับผมได้แล้วนะครับผมเราให้ลวกๆด้วยพี่น้องนะ ผมใส่แค่น้ำปลาชูรสน้ำตาลแค่นี้นะครับผม นี่ ได้แล้วนะครับผมบอลนะครับผมใส่กะปิด้วยพี่น้อง นะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ด้วยครับพี่น้อง เด็ดใส่แบบอัธยาศัยได้ธรรมชาติเลยครับ ให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผม มาใส่ไข่กันนะผมทอดไข่ใส่ชะอมด้วยพี่น้อง ตักเสิร์ฟเลยพี่น้องนะครับผม นี่ครับผมไข่เจียว ไข่เจียวใส่ชะอมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกะปิกันเลยนะครับตักเอาเลยเดี๋ยวเราก็มาต้มชะอม ไม่ต้องต้มนานนะไม่ต้องไม่ต้องต้มนานนะครับผมต้มแค่แป๊บเดียวเลยพี่น้อง นะครับจะได้ให้มันกรอบๆนัวๆแล้วแต่ผมจะใส่นิดนึงนะครับผมนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าทำไมถึงต้องใส่น้ำปลากะปิก็ก็เค็มแล้วนะครับผมตามด้วยคะน้าเลยนะครับผมแล้วก็กะหล่ำนะครับผม ครับแล้วก็กระเจี๊ยบนะครับผม ต้มไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จะได้ให้มันสุกผมกะหล่ำนะครับผมกะหล่ำเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมรอสักครู่ หลังจากที่เรารอผักกะหล่ำให้สุกนะครับผมเดี๋ยวเรามาตีไข่ก่อน ตีไข่ตีไข่นะครับผม ต้มให้มันสุกพอดีลวกๆเด้อพี่น้องนะครับอย่าให้มันสุกมากเด้อพี่น้องนะครับผม เราไม่ต้องลวกนานนะครับผม ไม่ต้องลวกนานแป๊บเดียวนะครับผมครับผมน้ำตาลขาว ใส่ไป สองช้อนครึ่งนะครับนะครับผม ใครชอบหวานเนี่ยใส่เยอะด้วยพี่น้องนะครับ อืม ตามด้วยน้ำมะนาวด้วยครับผมน้ำมะนาว ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลา หนึ่งหยดง่ายๆด้วยครับพี่น้อง ตำน้ำพริกกะปินะผมแล้วก็ทอดไข่เจียวนะครับไข่เจียวใส่ชะอมแล้วก็ผักลวกนะครับผม ผักลวกก็ง่ายๆเลยครับพี่น้องแล้วก็ ใส่ด้วยครับพี่น้อง เด็ดใส่แบบอัธยาศัยได้ธรรมชาติเลยครับ มาครับผมเดี๋ยวเราจะมาต้มผักกันนะครับผมนี่ผักบุ้งกับคะน้ากับ กลับอีกข้างหนึ่งเพื่อให้มันสุกนะครับผม นะครับรอสักครู่ครับ ตอนนี้ไข่เราก็พอแล้วครับแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ ต้มเสร็จแล้วนะครับผมผักของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะไป เจียวไข่กันเลยไปตีไข่กันก่อนนะครับ มา ทีนี้ก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขาดอะไรแล้วเขาเราก็ไปใส่ที่หลังด้วยครับ ใช้ไก่สามฟองด้วยพี่น้อง เราจะมาทอดใส่ชะอมนะครับผม ก่อนนะครับผมใส่กะปิด้วยพี่น้อง นะครับ ใส่ลงไปเลย น้ำพริกกะปิของลำสายซิ่งครัวลำซิ่งนะครับผม นะครับน้ำพริกกะปิด้วย นะครับผมน้ำยืดๆน้ำนัวๆด้วยพี่น้อง ชิมก่อนนะ เจี๊ยบแล้วก็ผักกาดกับกะหล่ำนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะมาต้มผักบุ้งกันก่อนนะครับผมใส่ไปเลย ต้มให้มันสุกพอดีพอดีนะครับ ก่อนนะครับผมใส่กะปิด้วยพี่น้อง นะครับ ใส่ลงไปเลย ง่ายๆด้วยครับพี่น้อง ตำน้ำพริกกะปินะผมแล้วก็ทอดไข่เจียวนะครับไข่เจียวใส่ชะอมแล้วก็ผักลวกนะครับผม ผักลวกก็ง่ายๆเลยครับพี่น้องแล้วก็ กระเจี๊ยบเรานะตักเอาเลยนะครับผม เราจะลวกๆด้วยพี่น้องลวกๆเอาด้วยครับ นี่ก็ กลับอีกข้างหนึ่งเพื่อให้มันสุกนะครับผม นะครับรอสักครู่ครับ ตอนนี้ไข่เรา มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกกะปิกันเลยนะครับเครื่องเราพร้อมแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรา ตำน้ำพริกกะปิกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กะปิก่อนก็ตักเอาเลยเดี๋ยวเราก็มาต้มชม ไม่ต้องต้มนานนะไม่ต้องไม่ต้องต้มนานนะครับผมต้มแค่แป๊บเดียวเลยพี่น้อง นะครับจะได้ให้มันกรอบๆนัวๆนะครับ ให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผม มาใส่ไข่กันตักเอาเลยเดี๋ยวเราก็มาต้มชม ไม่ต้องต้มนานนะไม่ต้องไม่ต้องต้มนานนะครับผมต้มแค่แป๊บเดียวเลยพี่น้อง นะครับจะได้ให้มันกรอบๆนัวๆนะครับเสร็จแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลำสายซิ่งนะครับผมให้ทำคลิปทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้ก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขาดอะไรแล้วเขาเราก็ไปใส่ที่หลังเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลา หนึ่งหยดตักเอาเลยเดี๋ยวเราก็มาต้มชม ไม่ต้องต้มนานนะไม่ต้องไม่ต้องต้มนานนะครับผมต้มแค่แป๊บเดียวเลยพี่น้อง นะครับจะได้ให้มันกรอบๆนัวๆนะครับก็นี่แหละครับผมใส่ให้มันใส่ให้มันนัวด้วยพี่น้องนะครับ นะครับเพราะว่าความ ความเค็มไม่เหมือนกันนะครับนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ เอามาต้มให้มันลวกๆด้วยพี่น้องไม่ต้องให้มันสุกมากด้วยครับผม กล่ำกล่ำเราก็สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวตักออกเลยนะครับอุ้ย สุกแล้วนะครับผม นะครับผม ประมาณนี้ด้วยพี่น้อง แล้วก็ตีตีให้มันเข้ากันนะครับผม แค่นี้นะครับผมนะครับ ทอดไข่ เราจะทอดแบบไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมได้แล้วนะครับผมทำให้ลวกๆด้วยพี่น้อง นะครับผม เราใส่ไปแล้วแล้วก็ โขลกโขลกนะครับผม โขลกให้มันเข้ากันด้วยพี่น้อง ครับผมทอดไข่ใส่ชะอมด้วยพี่น้อง ตักเสิร์ฟเลยพี่น้องนะครับผม นี่ครับผมไข่เจียว ไข่เจียวใส่ชะอมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกะปิกันเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมได้แล้วนะครับผมทำให้ลวกๆด้วยพี่น้อง พร้อมกันด้วยพี่น้องนะครับผม นี่ก็ผักของเราจะประมาณนี้นะครับผม ผักนี่ด้วยนะผักสดนะครับผม ใบใบกระเจี๊ยบครับพอแล้วครับแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ ต้มเสร็จแล้วนะครับผมผักของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะไป เจียวไข่กันเลยไปตีไข่กันก่อนนะครับ มา นี่ครับเพื่อนๆ เอามาต้มให้มันลวกๆด้วยพี่น้องไม่ต้องให้มันสุกมากด้วยครับผม กล่ำกล่ำเราก็สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวตักออกเลยนะครับอุ้ย สุกแล้วนะครับผม ต้มให้มันสุกพอดีลวกๆด้วยพี่น้องนะครับอย่าให้มันสุกมากด้วยพี่น้องนะครับผม เราไม่ต้องลวกนานนะครับผม ไม่ต้องลวกนานแป๊บเดียวนะครับผม ก็ต้นต้นต้นมะระนะครับไอ้ผักคะน้าผักคะน้านะผมประกาศประกาศอืม นะกวางตุ้ง ตอนนี้ก็กระเจี๊ยบเราก็สุกแล้วนะครับผม เค็มหวานเปรี้ยวพอดีนะครับผม นะครับ นะครับดูแล้วโอ้โหน้ำพอดีหนืดๆนะครับผม ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ น้ำพริกกะปิของลำสายซิ่งครัวลำซิ่งนะครับผม นะครับน้ำพริกกะปิด้วย นะครับผมน้ำยืดๆน้ำนัวๆด้วยพี่น้อง ชิมก่อนนะ ก็นี่แหละครับผมใส่ให้มันใส่ให้มันนัวด้วยพี่น้องนะครับ นะครับ เพราะว่าครับ ความเค็มไม่เหมือนกันนะครับนะครับ ผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล
นะครับพอแล้วครับแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ ต้มเสร็จแล้วนะครับผมผักของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะไป เจียวไข่กันเลยไปตีไข่กันก่อนนะครับ มากะหล่ำนะครับผมกะหล่ำเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมรอสักครู่
หลังจากที่เราเราผักกะหล่ำให้สุกนะครับผมเดี๋ยวเรามาตีไข่ก่อน ตีไข่ตีไข่นะครับผม
ง่ายๆด้วยครับพี่น้อง ตำน้ำพริกกะปินะครับผมแล้วก็ทอดไข่เจียวนะครับไข่เจียวใส่ชะอมแล้วก็ผักลวกนะครับผม ผักลวกก็ง่ายๆเลยครับพี่น้องแล้วก็ ไข่เจียวเรานะตักออกเลยนะครับผม เราจะลวกๆด้วยพี่น้องลวกๆเอาด้วยครับ นี่ก็ครับผมทอดไข่ใส่ชะอมด้วยพี่น้อง ตักเสิร์ฟเลยพี่น้องนะครับผม นี่ครับผมไข่เจียว ไข่เจียวใส่ชะอมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกะปิกันเลยนะครับ